ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัด บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดแคสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ขอต้อนรับสู่รายการบ้านแสนรักนะฮะ ผมขอแนะนำแขกรับเชิญของเราก่อนแล้วกันนะครับสำหรับท่านแรกทางด้านมัณฑนากรอาจารย์ไพศาลตั้งคาวนิชนะครับ แล้วก็ทางด้านวิศวกรก็อาจารย์สุพจน์ศรีนินนะสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้าไปชม Skyline Two Bedroom Suite นะที่อนันตราแบงคอกที่สาทรนี่เองนะครับ ไปชมกัน
<laughs>
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักผมไปที่อาจารย์ไพศาลก่อนเลยดีไหมนะ
ครับ Thai Design เนี่ยมันมีน้ำหนักของมันอยู่ที่ว่านอกเหนือจากวัสดุเรื่องการ Design แล้วในหัวใจของมันแล้วเนี่ยน้ำหนักในการออกแบบเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องออกแบบให้ เป็นไทยจ๋าร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อใช่
หรือจะเป็น modern มันอยู่ที่น้ำหนักการให้ค่าว่าเราจะให้มันออกเรียบเกลี้ยงมากขึ้น
อ๋อถูกต้อง
แล้วให้เกิดกลิ่นอายแค่นิดนึงก็พอละไม่จำเป็นต้องไปใส่ชุด ผ้าถุงแบบไทยทั้งหมดอะไรซึ่งมันอาจจะมากไปแต่ว่าอาจจะเหมาะกับบางงานนะครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่เราเราวางแผนที่จะให้มันครับ
อืม ครับ อืมใช่ใช่เดี๋ยวมาฟัง Thai Design ในในมุมมองของอาจารย์สุพจน์บ้างเมื่อชม วี ที อาร์ แล้วเป็นไงครับอาจารย์
ก็เอ่อที่เราพบก็จะรู้สึกอย่างที่ท่านว่าก็คือเป็นความรู้สึกเรียบๆแล้วก็น่าอยู่นะครับ
ครับ อืม
ภาพเอ่อเหล่านี้จริงๆถ้าท่านผู้ชม เกี่ยวข้องหรือเข้าไปเนี่ยเราปัจจุบันเนี่ยในแง่ของการ Design หรืองานตกแต่งประเภทนี้นะครับวัสดุในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างหลากหลายมากแล้วก็
ครับ
จะเรียกว่าไม่แพงคือทำให้ดูดีได้ก็ไม่แพง
ฮะ อืม
นะครับอย่างเอ่อลักษณะงานตกแต่งที่เป็นไม้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ไม้จริงนะครับเป็นความรู้สึกที่
ครับ อืม
เรียบสวยงามแล้วก็สม่ำเสมอ
ครับ
อาจจะดีกว่าฝีมือช่างที่ไม่มีฝีมือนะครับ
อืมครับ
แล้วก็รวมทั้งผ้าต่างๆที่ใช้นะครับ
ครับ
ผ้าไทยๆเนี่ยก็ใช้ได้แล้วก็สวยงามแล้วก็ไม่แพง
ครับ
ในแง่วิศวกรก็มองเรื่องความสวยงามในประเด็นนี้นะครับว่า
อ๋อใช่ใช่
ดูแล้วน่าอยู่น่านอนนะครับน่าเข้าไปพักนะครับ
อืมอืม ครับครับ
เทคโนโลยีการผลิตลามิเนตพวกนี้เนี่ยดีไซเนอร์คิดได้ทำได้ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ใช้วัสดุตัวนี้ได้แต่ก็ต้องพึ่งกระบวนการของวิศวกรในเชิงวิทยาศาสตร์ในการที่ผลิตออกมาทำไงถึงให้ทนทานทำไงให้เหมือนในกระบวนการเหล่านั้นขึ้นมา
อืม อืม
ในส่วนของห้องเนี่ยที่มันเป็นลามิเนตเนี่ยผมอยากจะพูดถึงแนวร่วมสมัยเนี่ยที่มันมันมีสืบทอดจนถึงถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มันผนวกไปด้วยเทคโนโลยีด้วย
ฮะ
นะการดึงเทคโนโลยีมาใช้เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันไปเรื่อยๆแล้ว
ครับ
นะ Design เนี่ยจำเป็นจะต้องประสานกลมกลืนและอยู่ร่วมกับมันไปด้วยตลอดเวลา
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ครับ
โรงแรมก็ไม่หนีประเด็นนี้นะการที่จะ
ครับ
service แขกการที่จะขายทำการตลาดให้ได้เนี่ยบางโรงแรมเนี่ยมี iPad ให้ ลูกค้าเข้าไปใช้ได้เลยคุณจะหยิบเอาไปใช้ตรงไหนก็ได้แต่ว่าถึงเวลาก็มาคืนหรือหรืออยากได้ก็อาจจะขายด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ อืมครับครับ
นะฮะ หรือบางที่เนี่ยอาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเช่นมี Wi-Fi หรือแม้กระทั่งการ control ด้วย budget ซึ่งเป็นยุทธวิธีใหม่ของการตลาดนะฮะอย่างเช่นว่าคุณไปพักโรงแรมไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียเงินเหมาคืนถึง
ครับ อืม
สองหมื่น สมมติห้องห้องสวีทนะฮะ
อ๋อใช่
อาจจะเลือกได้วันนี้ฉันไม่อยู่ฉันไม่เอาแอร์
อืม
นะฮะก็ budget control ได้
อืม ครับ
นะก็เขาก็จะตัดงบประมาณของ air condition ส่วนนั้นออกไปได้ไม่จำเป็นต้องไปเสียเงิน
อ๋อ ครับครับครับ
นะฮะก็ก็เริ่มมีหลายโรงแรมที่ใช้เอาระบบนี้มาใช้นะครับ
อืมครับครับครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงหน้าไปพบกับ
ครับ
วี ที อาร์ อีกตัวหนึ่งในช่วงของวิสิตนะครับเชิญครับ
บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท. กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
กลับเข้าสู่วิสิตบ้านแสนรักนะฮะแล้วก็วิทยาที่ชมไปเมื่อกี้นั้นก็คือคาซาร่าลาวส์นะฮะผมไปที่อาจารย์ไพศาลนิดนึงกันอืม
ถ้ากลางวันเนี่ยผมคิดว่าเราคงชื่นชมวิวข้างนอกมากกว่านะครับนี่ภายในเนี่ยการที่ทำเป็นไทยก็ก็ดีเหมือนกันเพราะว่า
ใช่ ครับ
ลาวส์เนี่ยผมว่าเหมาะกับการนั่งดื่มกลางคืนเบาๆมากกว่า
ฮะ ครับครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นบรรยากาศจริงๆเปิดมามันก็ ใช้แสงไฟน้อยอยู่แล้วมันก็แทบไม่เห็นวัตถุไม่เห็น
ฮะ
Design อะไรมากมายนะแต่ว่าอยากให้เน้นไปที่ฟังก์ชันฟังก์ชันของการใช้สอย
ครับ ครับ
นะฮะแบบไทยๆเรานะฮะสัดส่วนต่างๆนะการนั่งการยืนนะฮะ
ฮะ
เอ่อเคยมีคนใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย เอ่อแล้วก็มาพูดบ่นเรื่องว่าเดินทางไปต่างจังหวัดแค่ระยองเนี่ย
ครับ
หลังเคล็ดเลย
อืม
นะฮะเป็นเพราะว่า ergonomic ที่เขาออกแบบเนี่ยหรือการการยศาสตร์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ออกแบบไว้สำหรับชาวยุโรปหรือฝรั่งตัวใหญ่ๆนะการนั่งเนี่ยช่วงหลังนี่ก็จะยาวขึ้นการเอนอะไรต่างๆเนี่ย
อืม <coughs> ครับ ครับ
ผมว่าการ ที่ <coughs> จะนั่งให้สบายแบบไทยๆเราก็ต้องคำนึงถึงด้วยว่าคนตะวันออก
ครับ
นะแบบไทยเราสัดส่วนประมาณเท่านี้
อ่าใช่ใช่
นะฮะ นี่ก็เป็นไทย Design แบบหนึ่งเหมือนกันนะเราต้องคำนึงถึงแต่นี่มันลึกอยู่เข้าไปถึงการใช้งานเราจะสัมผัสได้ก็ต่อเมื่อเราลงไปนั่งมันหรือใช้สอยประโยชน์พื้นที่อยู่ตรงนั้น
อืมครับ ครับ ฮะ อ๋อใช่ใช่ใช่
นะต่างๆเหล่านี้ ไม่รวมไปถึงกลิ่นอายที่เราเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆพวก prop ต่างๆที่เอามาประกอบการตกแต่งนะฮะ
ฮะ ครับ
ซึ่งบางทีเฟอร์นิเจอร์อาจจะเป็นงานรูปแบบเรียบๆง่ายๆร่วมสมัยทั่วๆไปธรรมดาไม่เป็นไรแต่ว่ากิมมิคที่เอามาใช้เนี่ยเพื่อเน้นความเข้มข้นของงานเนี่ยมันควรจะเป็นลูกเล่นที่สนุกสนานและเป็นไทย
ครับ อืมครับ
นะฮะที่แปลกๆและตอบสนองกับโจทย์หรือว่าหัวข้อบริเวณเลาส์ตรงนั้นชื่อว่าอะไรหรือบรรยากาศเราแนวคอนเซ็ปต์มันเป็นยังไงอย่างนี้นะครับ
ครับ ฮะ ฮะ ครับครับฮะฮะผมขอมาที่อาจารย์สุพจน์นะ
คือการที่โครงสร้างอยู่บนเรียกว่าเสมือนยอดตึกแล้วกันมันคงอยู่สูงนะครับ
ครับ อ่าใช่ครับ ฮะ
อาจจะชั้นสามสิบขึ้นไปเนี่ยความสูงเนี่ยลมจะแรงมากแต่เดียวกันเนี่ย
ดาดฟ้า ครับ ฮะฮะ
ในแง่ของวัตถุประสงค์เราคงอยากจะให้มัน ไม่มีอะไรมาบัง
ครับ
ผนังการหรือเรียกว่าราวกันตกง่ายๆนะครับก็เป็นกระจกแต่กระจกพวกนี้จะเป็นกระจกพิเศษนะครับไม่ใช่
ฮะ ฮะฮะ ครับ
อยากให้ช่างกระจกที่ข้างบ้านไปติดตั้งให้สมมติว่าใครมีอยู่ชั้นบนก็ไม่ได้มันเป็นกระจกเราเรียกว่า
<laughs> ฮะฮะ ครับ
heat strength เป็นกระจกหลายชั้นที่ไปอัดกันเข้าด้วยความร้อนนะครับ
อ๋อฮะ
มันก็จะสามารถรับกำลังได้มาก
อื
นะครับแล้วก็วิธีติดตั้งก็สำคัญว่า
ม ครับ
เรามันจะต้องรับแรงคนในกรณีที่เซหรือปะทะหรืออะไรเงี้ยนะครับได้ไม่ใช่ปะทะปั๊บก็หล่นลงมาอะไรเงี้ยก็
ถูกต้องครับครับ หล่นไปเลยยุ่งเลยฮะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อที่ระวังในประเด็นของราวกันตกที่เป็นกระจกว่าต้องเป็นกระจกชนิดพิเศษและมีการติดตั้งด้วยช่างที่มีมีมีอุปกรณ์การติดตั้งที่ถูกต้องจริงๆนะครับ
อืม ครับ ฮะฮะ ครับครับ
แล้วก็เราจะเห็นว่าบริเวณนี้จะลมแรงเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทั้งหลายก็จะต้องหนักแน่นนะครับสังเกตแม้แต่
ฮะ อ๋อใช่ใช่
ที่หนุนที่นั่งอะไรก็จะต้องหนักแน่นนะครับลมแรงๆนี่ก็จะ
อา ครับ
ปลิวปลิวไปได้นะครับแต่ความรู้สึกของน้ำของสายน้ำแล้วก็ของลมผสมผสานกันนี่ก็คงจะให้การดื่มหรือการอะไรก็เพลิดเพลินนะครับผมเพลิดเพลินนะครับ
ฮะฮะฮะ ครับ ฮะฮะฮะ
แล้วก็มีวิวที่สวยงามประกอบกันไปนะครับ
ครับฮะฮะเดี๋ยว ไปต่อกันในช่วงของคลินิกบ้านแสนรักครับ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สถานีบริการน้ำมันปตท.
กลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักในช่วงของคลินิกบ้านแสนรักคำถามแรกมาจากคุณกวีจากกรุงเทพนี่นะฮะถามมาว่าตอนนี้เสาบ้านเกิดรอยร้าวจะทำการซ่อมด้วยตนเองอยากทราบว่าจะมีวิธีการทำได้อย่างไรครับบ้างอาจารย์สุพจน์ฮะ
ครับ ผมคาดว่าเสานี่หมายถึงเสาคอนกรีตนะครับเสริมเหล็กแล้วก็อาจจะมีปูนฉาบเป็นรอยร้าวส่วนใหญ่ถ้าเกิดที่เสาเนี่ยครับ
ฮะ อือฮึ
แนวโน้มนะครับก็คือจะมีสนิม
ฮะ
เกิดที่เหล็กที่เสริมอยู่ในเสา ซึ่งมักจะเกิดบริเวณโคนขึ้นมานะครับ
ใช่ ฮะ
ซึ่งจะมีความชื้น
ฮะ ครับ
อาจจะเป็นความชื้นจากคอนกรีตที่เป็นโพรงนะครับ ในสมัยที่เทคอนกรีตแล้ว
อืม ครับ
โคนของมันเนี่ยเทแล้วจี้หรือเอ่อไม่ดีนี่ก็เป็นโพรงและความชื้นเหล็กก็เป็นสนิม พอสนิมก็จะดีดตัวออกมา
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการซ่อมนะครับก็ใช้วิธีต้องค้ำยัน คานพื้นข้างบนให้หมดนะครับค้ำยันแล้วก็สกัดไปที่เสา
อืมครับ
แล้วก็ดูว่าเหล็กเสียหายแค่ไหน ถ้าเสียหายน้อยก็ขัด
ครับ
จนเกลี้ยงนะครับแล้วก็เข้าแบบเราใช้ว่าคอนกรีตพิเศษที่เรียกว่ากลุ่มที่เรียกนอนชิงนะครับ
ฮะ ครับ
เทเข้าไป แต่ถ้ามันเสียหายมากเนี่ยบางทีเราต้องตัดเหล็กที่เสียหายออกนะครับแล้วเหล็กใหม่เนี่ยเข้าไปเชื่อมดามนะครับ
ฮะ อืม
แต่เน้นที่ว่าการค้ำยันก่อนที่จะตัดเนี่ยต้องเหมือนเสมือนว่าไม่มีเสาแล้วมันยังอยู่นะครับ
อ๋อครับครับ
ต้องค้ำยันให้ดี ไปดามเหมือนผ่าตัดกระดูกเราเนี่ยนะก็ไปดามดามเสร็จแล้วก็รัดเหล็กปอกคืนเข้าแบบ
อืม
แล้วก็ใช้กลุ่มนอนชิงเนี่ยครับ
อ๋อ
กรอกเข้าไปเทเข้าไปเสริมก็จะใช้ได้ครับ
อืม ครับ
แต่ว่าจริงๆเรื่องซ่อมเสาเนี่ยเป็นเรื่อง
ฮะ
ซีเรียสนิดหนึ่งครับถ้าดีไม่ดีค้ำยันไม่ดีเดี๋ยวอันตรายมาก
อ๋อใช่ใช่ใช่
ก็ยังอยากให้ปรึกษา
ปรึกษาวิศวกร
ก่อนนะครับผมครับ
ดีที่สุดนะครับนะฮะ
อืม
ต่อไปเป็นคำถามจากคุณไพโรจน์นะฮะจากนนทบุรีนี่เองนะครับถามมาว่าจะทำพื้นห้องนอนใหม่ต้องการจะดึงพรมออกทำเป็นพื้นไม้พื้นห้องโถงสูงกว่าระดับพื้นห้องนอน สองจุดสอง เซนจะทำเป็นพื้นไม้หรือพื้นไม้สำเร็จรูป อะไรได้บ้างอาจารย์ไพศาลครับ
ครับ สูงกว่ากันนิ้วหนึ่งเนี่ยสามารถปรับให้จนเสมอกันก็ได้นะครับถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องอื่นนะครับทีนี้
อ่า ฮะ
ไม้เนี่ยมีใช้ได้หลากหลายนะครับปัจจุบันเนี่ยไม้จริงแบบเป็น
อือฮึ
solid เข้าลิ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
มีชนิดสำเร็จรูปก็มี
อ่าฮะ
ผลิตจากโรงงานเคลือบสีเสร็จมาถึงมาคลิกคลิกคลิกเหมือนระบบพวกไม้สำเร็จรูปทั่วๆไปแบบชนิด layer หรือแบบลามิเนตทำแบบเดียวกันก็ได้นะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
อ๋อครับ อือฮึ ฮะฮะ ครับ
เพียงแต่กรรมวิธีการลองเนี่ยก็จะต่างจากไปจาก ปกติแต่ก่อน
ครับ
ซึ่งอาจจะต้องมีการทากาวมีการยิงตะปูยิงสกรูเข้าไปปัจจุบันเนี่ยอาจจะใช้แค่โฟมบางๆรองแล้วก็เอาระบบคลิกเนี่ย ขัดมันเข้าไปเข้าเข้าลิ้นแล้วก็วางเข้าไปเท่านั้นเองทั้งไม้จริงหรือว่าไม้ลามิเนตก็แนะนำให้ว่าอยู่ที่ความชอบถ้าลามิเนตลองไปเดินแล้วเนี่ยมันก็จะลื่นๆนิดนึง
ฮะฮะ อ่าใช่ใช่
นะครับแต่มันก็จะทนทานระดับหนึ่งแข็งแรงนะครับตู้เตอร์วางก็ไม่เป็นรอยแต่ถ้าเกิดเป็นไม้ที่เป็น
ครับ
layer นะครับที่ผิวหน้าเนี่ยจะเป็น
ครับ
engineer veneer
ฮะ
ตัวนี้อาจจะทำให้มีผิวบุบได้ถ้าเอาของหนักไปวางนะมีรอยขูดขีดได้บ้าง
อืม ฮะ
นะแต่การติดตั้งเนี่ยสะดวกรวดเร็วเท่ากันหรือไม้จริงเนี่ยอาจจะให้คุณค่าของ
ฮะ
ในด้านราคาหรือในด้านในแง่ของที่มันดูมีราคาขึ้นมากว่า
ครับ
นะครับแต่ว่าการบุบหรือการเป็นรอยขูดขีดเนี่ยพอๆกับไม้จริงกับไม้ layer veneer
ฮะ ฮะครับครับ
ครับก็ลองเลือกดูตามอัธยาศัยครับ
จริงๆ ไม้ layer veneer ก็คือตัวผิวไม้จริงนั่นเอง
ครับ
นะฮะครับ
ครับ
ต่อไปเป็นคำถามจากคุณสุรชัยนะฮะจากสมุทรปราการนี่เองนะฮะถามมาว่าหลังคาของบ้านเป็นดาดฟ้าคอนกรีตได้ทำรางน้ำฝนไว้ตอนนี้มีปัญหาคือมีน้ำรั่วซึมลงมาอยากทราบว่าตรงนี้จะมีการแก้ไขอย่างไรบ้างและถ้าจะเปลี่ยนควรจะเป็นอะไรถึงจะดีอาจารย์สุพจน์ฮะช่วยหน่อย
คือเห็นว่าทำรางน้ำฝนนี่ไม่แน่ใจว่ารั่วที่รางน้ำฝนหรือดาดฟ้านะครับเพราะมีโอกาสทั้งนั้นเนื่องจากคอนกรีตเนี่ยครับเป็นคุณสมบัติที่มีโพรงนะครับเราเห็นว่าคอนกรีตมีซีเมนต์ทรายหินแล้วก็น้ำ
ฮะ ครับ อืม ครับ อือฮึ
เวลาเราเทไปแล้วมันแข็งขึ้นเรารู้สึกมันตันนะแต่ข้อที่จริงเนี่ยมันมีน้ำอยู่เมื่อน้ำแห้งไปมันก็คือโพรง
ฮะ
เพราะฉะนั้นในแง่หลักการคอนกรีตทั้งหลายไม่ว่าอยู่ที่รางน้ำหรือดาดฟ้าเนี่ยเราจะต้องเทปรับ slope ให้ลาดชัน
ฮะ ครับ
ไม่ให้น้ำขังถ้าน้ำขังมีโอกาสซึมทั้งนั้นนะครับพอ่ซึมลงไปปั๊บเหล็กที่อยู่เสริมมันก็จะถูกความชื้นมีออกซิเจนเป็นตัวออกซิไดซ์ก็จะเป็นสนิม
อืม ใช เป็นสนิม
สนิมก็จะดีดเหมือน
อื
ประเด็นที่ผมตอบเรื่องเสาเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นกรณีของดาดฟ้าเนี่ย
มครับครับ
จะต้องทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้น้ำขังที่ดาดฟ้า
อ่าใช่
เช่นทำหลังคาคลุมอีกชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็ได้ก็จะลดความร้อนไปในตัวนะครับ
อือฮึอือฮึ ครับครับ
แล้วก็ถ้าประเด็นอื่นๆก็อย่างที่บอกพอบางทีเราก็พอปรับระดับไม่ให้น้ำขังบางทีเราก็จะใช้ระบบกันซึมมีทั้งประเภททาหรือประเภทปูนะครับก็มีหลายแบบนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
อยู่ในท้องตลาดปัจจุบันในร้านค้าใหญ่ๆก็ก็มีขายนะครับครับ
ค่ะครับครับสำหรับสัปดาห์นี้คงต้องขอบคุณ แขกรับเชิญเราด้วยฮะทั้งอาจารย์ไพศาลตั้งคาวนิชนะทางด้านบรรณากรแล้วก็อาจารย์สุพจน์ศรีนินทางด้านวิศวกรครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการของเราดังนี้ครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัด บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดแคสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สำหรับสัปดาห์นี้ผมพร้อมกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ